สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่ได้พ้ออยู่ทงไฮ่ทงนาครับมื้อนี้มาพ้อกันอยู่ในเมือง พาพ่อเฒ่ามาหาหมอ ก็เลยมารอเพิ่นอยู่ข้างหลังโรงพยาบาลนี่ นั่งรอเพิ่นอยู่นี่โดนแล้วแม่บ้านก็อยู่กับพ่อเฒ่าพู้นล่ะครับ กำลังตรวจหมออยู่ ผมก็เลยมาย่างเลาะเล่นอยู่ข้างหลังโรงพยาบาลนี่เห็นอันนึงงามๆพี่น้องแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่ง แล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันนึงผมเห็นเขาเฮ็ดไว้งามงาม นี่เป็นโรงเรียนครับนี่อยู่ข้างหลังโรงพยาบาลนี่เป็นโรงเรียน โรงเรียนหนองลีโรงเรียนบ้านหนองลีใส่ละป้ายเพิ่น ป้ายเพิ่นอยู่ทางหน้าพุ่น โรงเรียนบ้านหนองลีอยู่ข้างหลัง โรงเรียนนะครับ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนึงงามงาม นี่พี่น้อง มาเบิ่งฝีมือช่างปูนปั้น ตอนแรกผมสงสัยว่าอ้าว หอประชุมหม้องนี้ เสาปูนหลายๆต้น บัดสองต้นนี่คือคือเอาเสาไม้มาใส่ผมว่า บัดผมเลยมาเบิ่งบัดได้แท้มันบ่แม่นเสาไม้พี่น้อง ตอนแรกก็เป็นเสาเสาปูนเหลี่ยมๆแบบเดียวกันนั่นแหละ บัดนี้เพิ่นมาเอาปูนมาปั้นใส่ เบิ่งฝีมือเพิ่นติล่ะพี่น้อง โอ้ยผมสะออนฝีมือเพิ่น เพิ่น เฮ็ดคือคือเฮ็ดงามคักจั่งว่าเพิ่นแหม สร้างจั่งใดคือฝีมือดีคักแท้ ผู้ใดมาเฮ็ดผมว่าคือจั่ง ฝีมือคักแท้ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็งาม มื้อนี้เฮ็ดหม้องตาไม้หม้องไม้มดไม้แมงไว้พี่น้องจั่งใดคือเฮ็ดคือคัก โอ้ยฝีมือคนนี่เนาะบ่ธรรมดาเดะ หม้องง่าไม้ง่าเป็นมดเป็นแมงเฮ็ดคือคัก มาเบิ่งต้นพี่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง อยู่อยู่หน้าหอประชุมเพิ่นสิเฮ็ดไว้สองต้นข้างหน้า เฮ็ดโชว์ข้างหน้าสองต้นนี้ ต้นนี้ก็งามบ่หยอกคือกัน ต้นนี้สงสัยสิเป็นไม้สะแบง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งลายแตกแล้วสิเป็นไม้สะแบง ต้นก่อนนั่นเป็นไม้หยังบ่นี่ โอ้ยฝีมือคนเฮานี่เนาะบ่ธรรมดา พู้นน่ะนี่ติล่ะพี่น้อง โอ้ นี่คือแน่นอนคักแท้ฝีมือนี่ หม้องมดหม้องแมงหม้องนี่ เฮ็ดคือคักพู้นน่ะ เอ้อ เบิ่งหม้องง่ามัน ตอนแรกผมว่าเอ้า เสาไม้อิหยังคืองามแท้ผมว่า เป็นตุ่มเป็นตาคือศิลป์แท้เอามาใส่ เสาหน้าสองต้นนี่ผมว่าผมเลยย่างมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆแล้วพันเป็นเสาปูนบาดนี้ นึกว่าแม่นไม้พี่น้องเป็นปูน พี่หมู่หนึ่ง อันนั้นอยู่ศาลานั่นหอประชุมนั่นสิมีอยู่สองต้นอยู่ข้างหน้า สองต้นอยู่ข้างหน้า อันนี้ศาลา <coughs> อันนี้ไม้แท้เด้พี่น้อง อันนี้ไม้แท้ คือกันคักบ่ไม้แท้กับไม้ปลอมเอ้อแยกบ่ออกเลย นี่ไม้แท้ ข้างในนี่นี่ฟังเสียงปลวกกินแล้วข้างใน จะคือกันคัก อันนี้ไม้ปลอมบัด เออไม้ปลอมก็งามคักโพดแล้วนี่เบิ่ง เบิ่ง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 ฝีมือคนไหนจั่งใดคือ จักคือแหน่แต่บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง โอ้เฮ็ดงามอีหลี ผมเห็นงามๆผมก็ออนซอน อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำ เออว่าไม้อีหลี ว้ามันไม้อีหลีล่ะพี่น้อง ตัวนี้แฮ่งคักนี่ เบิ่งหม้องปูดหม้องเป่ามันเป็นจั่งใดคือเฮ็ดคือคัก เอ้อ ฝีมือคน บ่ธรรมดาพุ่น ไอ้ยะแน่นอนอีหลีว่ะ <laughs> แน่นอนเลยพี่น้องฝีมือช่าง ช่างใดบุเพิ่นบ่เขียนชื่อไว้ เพิ่นบ่สลักชื่อไว้ ช่างบ้านใดบุ แน่นอนอีหลีเลย ว้ามันของแท้ล่ะพี่น้องเอ้ย คือคัก คนเรานี่ก็เก่งเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ไม้แท้ คือกันคักผิดแต่สีสีสีอาจสิทาก่อนทาหลัง นี่ไม้แท้ เบิ่งอะเบิ่งสภาพแล้วนี่ สิมีปลวกกินข้างในแล้วนี่ นี่เป็นขี้ปลวกเลย คือกันเลยไม้แท้ไม้เทียมผิดแต่ว่าสี สีไม้แท้นี่สิทาก่อน สีไม้เทียมนี่สิทาทีหลังยังสดๆอยู่ เอ๊ะฝีมือไหม เอาสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พี่น้อง คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน คลิปหน้าพ้อกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ